ว่าด้วยเรื่องเผาข้าวหลามให้ลูกด้วยความเป็นพ่อก็จัดเลยสิครับเลื่อยไม้ไผ่เอาใจลูก
กิน ใหญ่มากอันนี้คือกระบอก ใหญ่มากพอดีมือ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงพอออกไปตัดไม้ไผ่แป๊บเดียวก็มีลุงมาช่วยวันนี้ครับปกติแล้วการเผาข้าวหลามไม่ใช่จะเผากันง่ายๆนะครับทุกคนบางทีก็ต้องมีงานที่จำเป็นจริงๆที่ต้องใช้ข้าวหลามในการจัดครับด้วยความที่เจมส์ทะลึ่งบ้องครับทุกคนอยากกินขึ้นมาซะงั้นก็เป็นงานให้กับพ่อๆลุงๆเลยเอาจริงๆขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับทุกคนต้องหาไม้ไผ่ต้องหาข้าวเหนียวต้องทำกะทิแต่การเผาข้าวหลามครั้งนี้มีความสุขมากครับทุกคนขั้นตอนของเราก็ไม่ยากครับเอาข้าวเหนียวใส่กระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมไว้เอากะทิหยอดใส่ในกระบอกไม้ไผ่ครับแต่ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับเราต้องเอามาเรียงครับทุกคนกะทิอร่อยๆเลยเวลาหยอดน้ำกะทิลงไปนะครับก็ดูให้มันดีๆนะครับทุกคนอย่าให้มันล้นอย่าให้มันเกินครับเพราะว่าเวลาโดนเผาเข้าไปเนี่ยน้ำกะทิเขาก็จะเดือดออกมาครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ใบตองสีเหลืองนะครับผมมาอุดรูกระบอกครับ
แต่ ใส่เยอะไหมอ่ะ
ใส่ให้แค่ทั่วหัว
ตัวอย่างเห็นเลยครับเจมส์นะครับหยอดล้นทะลักเลยครับทุกคน
พอไม่ต้องเยอะ พอเกิน
เผาข้าวหลามครั้งนี้นะครับเจมนึกว่าเจมมีงานนะครับทุกคนคือพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมานะครับแวะถามกันทุกคนเลยมีงานอะไรกันหรอเผาข้าวหลามเนี่ย ไม่รู้ว่าแต่ละบ้านเป็นเหมือนบ้านเจมหรือเปล่าก็ใช้เศษหญ้าเศษฟางแถวนี้เลยครับทุกคนเอามาทำเป็นฟืนเป็นไฟนะครับผมเพื่อที่จะให้ข้าวหลามของเราสุกนั่นเองครับบ้านใครทำแบบไหนแนะนำได้นะครับทุกคนแต่บ้านเจมทำแบบนี้เลยครับหาไม้มาเลยความร้อนกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับทุกคนบ้านเพื่อนๆคนไหนทำแบบไหนแนะนำกันได้นะครับทุกคน
ไฟกำลังจะเผาฉัน
ไฟกำลังจะเผาจ้ะไฟกำลังจะเผา
เผาฉัน
เล่นจ้ะไฟกำลังจะเผา
ลุงกับพ่อก็รีบจุดไฟเหลือเกินครับยังอุดรูกระบอกไม่เสร็จเลยทำไประแวงไปสนุกดีครับทุกคน
เฮ้ยอุ้ย ไฟทุกคนไฟระเบิด ไฟระเบิดแล้วทุกคนไฟ
ฉันจะตายแล้ว
จะตายแล้วไฟมาแล้ว
ความตื่นเต้นก็กลับมาอีกครั้งหลายปีมากแล้วครับที่ไม่ได้มีโมเมนต์หรือบรรยากาศแบบนี้เอาจริงๆไม่มีใครนิยมที่จะเผาแล้วนะครับคือมันใช้เวลานานมากที่จะเผาข้าวหลามให้สุกครับทุกคนแต่อยากจะบอกทุกคนเลยนะครับข้าวหลามแบบนี้หากินได้ยากบรรยากาศอบอุ่นจริงๆครับทำไปหัวเราะไปน่ารักดีครับ
นี่นะครับก็ใกล้แล้วนะครับทุกคนนี่ลุงก็ยังเป็นกำลังใจนั่งอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับหลายคนเลยนะครับ คือแบบเหมือนเผาข้าวหลามทีก็คือตื่นเต้นทั้งหมู่บ้านนะครับบ้านใครเผาข้าวหลามคือแบบบ้านนั้นก็คือแบบว่าเหมือนมีงานอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีงานอะไรนะครับเผากินอันนี้ลุงนะครับคอยดูไฟให้ อุ้ยทุกคนอยากชิมแล้วว่ามันจะต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ เอาดีๆ เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าการเผาข้าวหลามมันต้องแบบคนต้องเฝ้าแล้วก็แบบใช้เวลานานมากขนาดนี้นะครับนี่คือผ่านไปเกือบประมาณ2ชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่สุก อ่ะ ลุงบอกว่าอันนี้น่าจะสุกใช่ไหมลุงอันนี้ต้องห่อไปมันร้อนใช่ไหม อ่ะอุ้ยร้อน อันนี้ลุงจะให้ไปลองก่อนนะครับทุกคน โอเค ถ้าร่อนก็คือโอเคใช่ไหมครับ ได้ไหมนะเธอ
ต้องลองนะไม่รู้นะ
จะลองกินโอ้ย <laughs> ไม้มันต้องเคาะข้างๆหรือเปล่าพี่
เขาไม่เป็นอ่ะ
เอา
ลอง
ลองดูนะ อันนี้จะแกะเลยนะครับ ว่าทำอย่างเขาไม่เป็นนะทุกคน แต่ว่ามันกระบอกเล็ก มันไม่ได้กระเตาะยาก
เนี่ย
อุ้ย ยัง
ยังหรอสุกแล้วนี่
สุกแล้วแต่ว่ายังไม่เหมือนยังไม่เข้าที่อ่ะ ยังไม่ร่อนไงลุงต้องบอกว่ามันจะร่อนมากกว่านี้
ยังไม่ร่อน
โอ้โหแต่หอมมากเลยอ่ะ หอม เดี๋ยวอันนี้มันเป็นกระบอกทดลองนะครับทุกคนมันยังกินไม่ได้หมายถึงเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่ามันกินได้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ร่อนนะครับทุกคนสังเกตนะว่า
มันยัง
เนี่ยมันยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องอีกพักหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่ามันสุกแล้วแต่ว่ามันยังไม่ร่อน
ใช่มันคือกระบอกทดลอง
สำหรับเจมก็โอเค มันก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่รู้กระบอกอื่นจะเป็นยังไงแต่นี้น่าจะกะทิได้โดนนกะทิน้อยมั้ง เดี๋ยวรอให้มันร่อนก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวไปรอกินกระบอกใหญ่ๆกัน ณ เวลานี้นะครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขน ข้าวหลามของเรา นะครับ นี่ อยู่นี้เลยนะครับ ค่ำมืดดึกดื่นกันเลยทีเดียว นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรอให้มันเย็นแล้วก็ชิมกัน เอ้ยลุงระวังครับ ถ้าหล่นลงไปนี่จบเลยนะนี่ สุดยอดเลย น่ารักจุด
สามบัง
ๆ นี่ครับ
นี่ลุงไม่เอาหรอกนะ
อะไรนะ
เกมนะเนี่ยข้างบนเนี่ย
อันไหน โอเคครับ
นี่
นี่ ถึงมือ
อย่างสวย นี่การปอกข้าวหลามให้
คนกิน
เมียกิน
การปอกข้าวหลามแค่นั้นแหละ
ให้เมียกิน
ให้เมียกิน ไม่ได้ให้ลูกกิน
ป๊าด
นี่คือการปอก ปกติแล้วบางที่เนี่ย ถ้าเราไปตามงานเนี้ย เขาก็จะทุบเอานะครับ
ทุบเอา
เพื่อความรวดเร็วเนาะในการปอก แต่นี่ก็ อันนี้คือปอกแบบว่าให้เห็น
ให้สวยงาม
ให้สวยงาม แต่บางคนก็จะชอบแบบเผาเสร็จแล้วก็ได้เลยอย่างนี้ อันนี้ต้องมานั่งปอกก็จะใช้เวลาหน่อยครับ
มือหนักไปหน่อยครับ
เข้าเนื้อ
เข้าเนื้อครับ
<laughs> อุ้ยนี่ทุกคนขาวอวบอย่างนี้เลยนะ เห็นไหม เลิศ มาแล้วครับ นี่ อันนี้คือพ่อปอกไว้ให้นะครับ นี่เลยข้าวหลาม อันนี้คือได้กินจริงๆแล้วทุกคน แล้วตอนแรกอะที่มันไม่ร่อนอะเพราะว่ามันร้อนอยู่นะครับ แต่อันเนี้ยคือร่อนแล้วนะครับ ร่อนแล้ว ร่อนในที่นี้ก็คือไม่ติดไม้ไผ่แล้วอะครับ นี่ครับ อุ้ย โอเค เลิศ ข้าวหลาม ตามกันได้นะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลุงลุงด้วยขอบคุณพ่อขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ